ป้ารัตนา ป้าเริ่มเข้าวัดมากี่ปีแล้ว
เข้ามาตลอดชีวิต
กี่ปีครับป้า
นี่หลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปี
พระสงฆ์ก็คุยกับตำรวจ
แล้วพระสงฆ์กับตำรวจเขาคุยกันทำไมอ่ะ
เอ้ยก็คุยเป็นวิชาชีพนะที่ตำรวจจะป้องกันพระสงฆ์
อ๋อพระสงฆ์ทำไมต้องตำรวจต้องป้องกันนะครับ
ถ้าคน ภายนอกไปทำลายพระสงฆ์เนี่ยเขาก็จะแอบยิงกันโดยอัตโนมัติ
เขาจะแอบยิงทำไมอ่ะ
เอาเหอะ
ไม่แล้วใครจะไปทำร้ายพระสงฆ์อ่ะ
เอาเหอะเขาโดนบันดาลกัน
อ๋อโดนบันดาลแล้วพระสงฆ์มีเงินเดือนไหม
ไม่ต้องถามนะฉันไม่รู้ลึกซึ้งอะไรถึงขนาดนั้นพระก็รู้ตัวเขา
อ๋อเอาไม่ก็อะไรที่ป้าตอบได้ป้าก็ไม่ต้องตอบนะอะไรที่ป้า
ก็ไม่ตอบรักหน้าคุณอะไรเดี๋ยวคนอื่นก็ยิงกันน่ะ
ตอบได้ป้าตอบนะ
ศักนิรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
ใครป้าที่ป้าพูดมาเป็นใคร
เด็กก็มากันจริงหมด
ใครคือใคร
พี่ชายทุกคนพี่สาวทุกคน
อ๋อป้ามีพี่ชายเยอะเหรอ
ใช่
พี่ชายทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่ในบ้านกันเลยนะพระสงฆ์
อะไรอยู่ในบ้านแล้วแดกอะไรกันป้า
เฮ้ย มีของแดกดี
อ๋อมีของแดกแดกอะไรเช่นอาหารที่ป้าแดกแดกอะไร
ก็ไม่ต้องมาถามนะเดี๋ยวกูจะสวดสับ
อยากรู้ป้าแดกอะไร
ไม่ต้องมาถามนะ
อะไรที่ตอบต้องตอบป้า
เฮ้ยมึงเป็นใครล่ะ
เอามาอยู่บ้านผมมาถามว่าผมเป็นใคร้
เฮ ยบ้านเรานะเดี๋ยวก็มากันเต็ม
ใครมา
ถือปืนกันด้วย
ใครมาป้า
เออพระสงฆ์เขารู้เรื่อง
ป้าเห็นมานานเลยนะป้า
เออ
ทำไมยังมาไม่ถึงอีกเหรอ
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จัดการนะ
พระจัดการยังไงพระตำรวจพระสงฆ์ตำรวจจัดการ
ไม่พูดให้ฟังหรอก
ป้าอย่าแลบลิ้นดิกลัว พระสงฆ์เป็นปอบไหม
ไม่ตอบมึงหรอก
แล้วป้ารัตนาเป็นปอบไหม
เฮ้ย คนพูดนั่นแหละเป็นผี
ป้าเป็นผีกระสือเหรอ
กูไม่ได้เป็นผีกระสือเรื่องนะพระสงฆ์แต่งตั้งเราดี
อ๋อแต่งตั้งให้ป้าเป็นผีกระสือ
มึงนั่นแหละ
ทำไมป้าต้องพูดหยาบคายอ่ะ
เฮ้ยพระสอนนะ
พระเขาต้องสอนให้พูดจาเพราะป้า
ไม่พอกับคนประเภทนี้มาเข้าบ้านคนดีหรอกนะ
แต่ว่าป้าพูดหยาบคายจังเลย
ศักนิรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสรุ่งดีก็เต็มที่
อะไรเต็มป้า
พระสงฆ์จัดการ
จัดการยังไงอ่ะ
เอาเหอะเขามีพิธีของเขา
พิธีอะไรอ่ะ
กับคนเฮี้ยเขาไม่ทำหรอก
ใครอ่ะป้า
เอาเหอะพระรู้ดูในใจ
แต่ป้ามองป้ารู้ดีจังเลยนะ
รู้ดีสิ
แต่ป้าตอแหลไหมอ่ะ
กูไม่ตอแหลแล้วคนอื่นนั่นแหละจะเป็น
หลายคนบอกป้าตอแหลอ่ะ
เอ้ยมึงไปว่าคนอื่นเขานะเขา
ไม่ได้ดึงที่โพส หลายคนบอกป้าตอแหลอ่ะ ป้าสับอะไรอ่ะ ป้าสับอะไร
พิธีการของเราที่พระสงฆ์สั่ง
พิธีการอะไรอ่ะ
ไม่ตอบมึงหรอก
ตอบนิดเดียวนะ
เดี๋ยวพี่โนดก็มา
มาหลายวันไม่ถึงอีกเหรอ
เฮ้ยเขาไม่ให้มึงเห็นหรอก
โอ้พี่ด้วยเป็นผีเหรอมาไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ย ไม่พูดอะไรหรอกนะบ้านเราได้ดี
เอาไม่พูดแล้วเงียบปากไปดิ
มึงอะเดี๋ยวก็ตายฟรีโดยอัตโนมัติ
ป้าก็เงียบปากไปเสีย
พระสงฆ์สั่งจัดการ
พระสงฆ์สั่งที่ไหนไม่เห็นพระสั่งเลยพูดอยู่คนเดียวหาพระสั่ง
คุณจะไปเห็นได้ไงล่ะ
ทำไมอ่ะ ป้ามีตาทิพย์เหรอ
เฮ้ย
ป้ามีตาทิพย์เหรอ หาป้า ป้ามีตาทิพย์เหรอคะ
ไม่ต้องถามกูนะ
ก็อยากรู้ไงนะ
นี่แหละเดี๋ยวพระก็จัดสรรตายโดยอัตโนมัติ
อะไรก็ตายอะไรก็ตายแล้วป้าไม่ตายเหรอ
กูไม่ตายหรอกนะ
ทำไมป้าถึงไม่ตายล่ะ
พระสงฆ์สั่ง
ป้ารู้จักไอ้เปียไหมไอ้เปีย
เฮ้ยมันต้องมาถามกูเนาะ
แน่ๆรู้จักแน่เลยชื่อไอ้เปีย ไอ้เปียได้ข่าวเป็นผัวป้าจริงเปล่า
ไม่ต้องมาสอนกูหรอก
ใช่หรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวนะคนเขาจะแอบยิงคุณกันหมดเลย
โอ้ยป้านี่นักเลงว่ะ ได้ตบปากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเหอะ เฮ้ยมันเดี๋ยวก็ตายคืนนี้นะ
แล้วจะตบปากให้ดูท้าดิท้าดิ
เฮ้ย
ท้าดิแล้วตบเลย
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์รู้ในใจ
อะไรก็พระอะไรก็พระ
ใครเป็นยังไงเขาจะทำโดยอัตโนมัติ
แล้วพระสองคนรู้ไหมว่าป้าตอแหลอ่ะ
โอ้โหกูเป็นคนดีนะ
โอ้ยคนดีงานด่าคนทั้งวัน
เฮ้ย เป็นชาวบ้านมาอยู่บ้านเราอย่างนี้พระสงฆ์ก็กระทืบให้เห็นเลย
อะไรป้าไม่เป็นชาวบ้านแล้วป้าเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยกูเป็นลูกพ่อแม่กูที่ยั่งยืนในบ้านเนี่ย
ป้ามีพ่อแม่เหรอเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงพูดไปเถอะ
ก็พูดเรื่องจริงไงป้า
นี่แหละมึงก็จะตายโดยอัตโนมัติ
แล้วป้าไม่ตายเหรอ
ไม่ตายหรอก
โดน แล้วป้าจะอยู่กับใครถ้าป้าไม่ตายอ่ะ อุ้ยไอ้นี่มันผักไอ้โดโด้มันผักมา
กูจะกระทืบคนแล้วคนเล่าเลยนะ
นักเลงเลยเว้ยอยากเจอนักเลงเว้ยอยากเจอนักเลงเว้ยนักเลงจริงเหรอนักเลง
แม่เจ๊พี่โนดมาน่ะ
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเธอเขาแอบตามบ้านคนนะ
อยู่ไหนพี่เขาอยู่ไหนเอ้ย ไปเลยออกไปเลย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 
หนูขอเข้าเฝ้าหน่อย
ออกไปเลยแบะออกไป
จ๋า
เพราะว่าหนูจะมา
นู่นเขาเรียกกันแล้วนู่น
จะมาขอรูปนะ
เดี๋ยวพี่โนดมา
มารถอะไรมารถอะไร
ถือปืนกันมาด้วย
ในปืนในปืน
เออเขาไม่อวดใครหรอก
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
ไม่ต้องถาม
อยากจะถามเว้ย
พี่อะ
เฮ้ยอะไรเว้ย เฮ้ย
นั่งดีนั่งดี
นั่งดีๆเว้ยหอยออกเว้ยป้าป้า
เดี๋ยวบ้านกูคนเต็มนะ
ป้าป้าป้าคุยกันดีๆนะอ่ะดีกันดีกัน
อ่ะ
เออ
มีคนก็ถามอ่ะป้าต้องตอบความจริงนะ ทำไมป้าถึงไม่มีผัว
มีแต่เขาไม่ใครไม่รู้เรื่องกูหรอก
มีไหมแต่ลูกมีไหม
เฮ้ยอย่ามาถามอย่างนี้นะ
ไม่คุยกันดีๆแต่ลูกป้ามี
พระสงฆ์บอกกับเราเนี่ยจะยิงคนน่ะ
ไม่แต่ลูกป้ามีผัวไหม
ไม่มี
กลัวอะไรกลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวอะไร
ความจริงอย่างนี้พระสงฆ์พูดนะไม่จริงหรอก
นี่อ่ะ ป้า ป้ากลัวไอ้นี่จริงหรือเปล่าที่มีคนถามว่าทำไมป้าไม่มีผัว นี่
ไปที่นอนในตึกเลยไม่ต้องรอไป
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมดเลยถือปืนกันมาหมดเลย
นี่
บอกแกบ่อยกินยาเดี๋ยวหมอรักษาให้ก็หายเอง ไป ดูแกแวว ยายดูแกแววหายใช่ไหม ยายที่ลูกสาวมาก
ป้า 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 นี่ป้าฟังนะ ป้ากลัวนะ
ไอ้ คนให้กูแต่งเรื่องนะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
ก็ป้าพูดเองจะแต่งวะ
ไอ้ไม่เหี้ย
ยังไม่กด
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาถือปืนโดยอัตโนมัติน่ะ
ป้าฟังป้าฟังใหม่
ป้าฟังใหม่ป้าฟังใหม่
ป้ากลัวจริงเหรอ ป้ากลัวจริงเหรอ
นี่มาจากพระพูด
อ้าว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 
อ้าวโทษพระอย่างนั้น
พระสอนให้พูดนะมันต้องเอาเออหรอก
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวป้าพระเขาไม่พูดแบบนี้นะป้า
สอน
ทำไมป้าพระเขาสอนแบบนี้ได้ไงอะ
เออ
ดีสิคนแบคนชั่วๆเขารู้ว่ามาว่าเรายังไงอ่ะ
ทำไมสอนแบบนี้ได้ไง
อืม
เขารู้จริงโดยอัตโนมัติอ่ะ
ป้าพูดเอง
อืม
ป้าพูดเองป้าโทษพระได้ไง
โว้ย
โอ้ยอะไร
เดี๋ยวมากันเต็ม
ใครมา
กูไม่พูดแล้ว
ป้าต้องพูดกับผมก่อน
จะพูดทำไมล่ะ
ก็ต้องพูดไงล่ะ
เฮ้ยทำหน้าอย่างนี้นะพระ
มันได้ยังไงล่ะ
อืมถอนหายใจถอน การถอนหายใจด้วยนะ อุ้ยป้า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 เอียงแก้มมาเร็วเร็วเอียงแก้มก่อนเนี่ย
นี่แหละ คุณก็เอียงไม่ให้เขาดูดสิ
ก็ ป้าเอียงสิก็อาจารย์หมอจะหอม
พี่จะบีบมือหนู
ป้าน่ะ
ไม่ได้บีบจับเฉยๆ คุยกันดี
อืม
ดีแล้วนะ
ๆทำไมป้าไม่มีผัวตอบมาก่อน
ไม่มีแล้วนะเราเป็นคนโสด
ทำไมถึงไม่มีผัว
เธอก็ตอบแล้วไงวะ
ตอบสิตอบดีๆตอ
ก็ต้องตอบดี
เดี๋ยวก็ตำรวจก็มาจับโดย
บดีๆ
ๆทำไมถึงไม่มีผัว
อัตโนมัติเลย ก็ไม่มีนี่ไง
ทำไมถึงไม่มี
เพราะอะไร
พระจัดสรร
อ๋อแล้วมันมีคนมาจีบป้าไหม
ไม่มีหรอกนะ
เอาตรงๆมีคนมาจีบป้าไหม
ไม่มีค่ะ
เออ
มีไหม
มึงเป่าหน้ากูอย่างนี้มึงจะตายกันโดยอัตโนมัตินะ
ป้าอย่าด่าคนอย่าแช่งคนไม่ดี
เอาเถอะพระสงฆ์จัดการ
ป้าห้ามแช่งคน
อย่ามาบีบมืออย่างนี้
อย่าไม่บีบ
นี่เฮ้ยพี่โนดมาพี่ดนัยพี่สังนินมาหมด
หลายอารมณ์เหลือเกินนะ ยังไม่ได้บีบ แม่ชีมาทำไม
ก็ตอนให้มาวันนั้นที่มาไม่ได้เอาเสื้อผ้ามานะ
เอามาอยู่แล้วใช่ไหมโอเคไปกินยานะ ไปกินยาของยากินเลย
โอ้เจ็บมากเลย
อะไรเจ็บยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยมึงไม่ได้ทำเหรอเดี๋ยวพระก็รู้นะทำจริงๆก็ตายไง
ป้านี่โอ้โหเบื่อป้ามากเลย
เอาพี่หยุดอย่างนี้ดีแล้ว
อืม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 
คุยกันดีๆนะ
จ้ะ
อืม
คุยดี
อ่านั่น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 
ทำไมถึงไม่มีผัวต่อไป พูดตรงๆเลยทำไมถึงไม่มีผัว
เราเป็นคนบริสุทธิ์
บริสุทธิ์ทำไมถึงไม่อยากมีผัว
โอ้โหไม่อยาก จุนเจอกับคน ไม่รู้เรื่องหรอกนะ
ป้าอยากโดนจูบปากไหม
เฮ้ยมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวป้า
ไม่ผมถามก็คือไม่อยากมีผัว
ก็ไม่อยากโดนหรอก
เป็นไง
เดี๋ยวพี่โนบิดนัยพี่ศักดินมาหมดเลยถือปืนกันมาด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวไม่เอาไม่
ป้าไม่ได้น้ำลายไม่ได้น้ำลาย
เอ้ยมันพ่นให้เราน้ำลายมันก็หยุดมัน
เอา เขาไม่ได้พ่นน้ำลาย
ไม่ได้พ่นน้ำลายไม่ได้นะตีเลยนะ
ไม่เอานะป้าไม่เอานะ
เอาเถอะพูดกันอย่างนี้
ก็เขาเป็นน้ำลายพวกรู้เรื่องเหรอเล่นน้ำลายทำไมนะ
เออ
โดนแน่เลยคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวพระจัดการ
ใครโดน ผมยัง ป้าดีกัน
โอเค
อย่าให้ทะเลาะกันใหม่นะ
ไม่ทะเลาะละ